น้องต้นข้าว คะแนนโหวตไทยรัฐมหาศาล Thairath Awards 2025 ศิลปินลูกทุ่งผู้สร้างปรากฏการณ์ ในวงการเพลงลูกทุ่งที่เปี่ยมด้วยศิลปินมากความสามารถ ชื่อของต้นข้าวสุปรียา ได้กลายเป็นปรากฏการณ์ที่ถูกกล่าวขานอย่างกว้างขวาง ในฐานะศิลปินรุ่นใหม่ที่มาเร็วมาแรงเกินต้าน เธอไม่เพียงแต่สร้างสรรค์ผลงานที่ครองใจมหาชน แต่ยังเป็นพลังสำคัญที่ปลุกกระแสความนิยมในวงการเพลงลูกทุ่ง ให้กลับมาคึกคัก และมีชีวิตชีวาอีกครั้ง ในยุคดิจิทัลที่รสนิยมของผู้ฟังมีความหลากหลายสูง บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจเส้นทางความสำเร็จอันน่าทึ่งของเธอ ซึ่งเป็นบทพิสูจน์อันทรงพลังของความพยายาม และความสามารถที่กำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ ความนิยมที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดนี้ ไม่ได้เป็นเพียงคำกล่าวอ้าง แต่มีหลักฐานเชิงประจักษ์มากมายที่ยืนยันถึงปรากฏการณ์นี้ ปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียา เมื่อความนิยมไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ความสำเร็จของต้นข้าวสุปรียา สะท้อนผ่านการสนับสนุนอย่างล้นหลามจากแฟนคลับ และความต้องการตัวที่สูงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า ความนิยมของเธอหยั่งรากลึกจากความรักของมหาชนอย่างแท้จริง ปรากฏการณ์วัดแตกและพลังสนับสนุนจากแฟนคลับ ในงานแสดงล่าสุดของเธอ ได้เกิดปรากฏการณ์วัดแตก ซึ่งมีแฟนคลับจำนวนมหาศาลเดินทางมาร่วมชมการแสดงอย่างเนืองแน่น ยิ่งไปกว่านั้น พลังแห่งความรักและการสนับสนุนยังถูกแสดงออกผ่านเหตุการณ์ที่น่าประทับใจ ในงานแสดงดังกล่าว ซึ่งมีค่าบัตรเข้าชมราคา 100 บาท ได้มีผู้สนับสนุนใจดีประกาศจ่ายเงินจำนวน 30,000 บาท เพื่อเปิดให้แฟนคลับทุกคนสามารถเข้าชมการแสดงได้ฟรี สะท้อนถึงการสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่และเหนียวแน่นอย่างมาก ความนิยมที่พุ่งสูงขึ้นนี้ทำให้เธอได้รับการยอมรับในระดับประเทศ ผ่านการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเกียรติยศที่กำลังจะมาถึง ก้าวสู่เวทีระดับประเทศ ตัวเต็งรางวัลใหญ่ที่สะเทือนวงการ การถูกเสนอชื่อเข้าชิงสองรางวัลใหญ่จากคะแนนโหวตของมหาชน ถือเป็นการตอกย้ำสถานะตัวเต็งของต้นข้าวสุปรียา ที่กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทย ที่สำคัญ การที่เธอเป็นตัวเต็งในรางวัลที่ขับเคลื่อนด้วยคะแนนโหวตของมหาชนทั้งสองรายการนี้ คือการพิสูจน์ความนิยมที่แท้จริง จากฐานแฟนคลับโดยตรง ไม่ใช่เพียงการตัดสินจากคณะกรรมการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงพลังสนับสนุนอันมหาศาลได้เป็นรูปธรรม สรุปภาพรวมการเข้าชิง2รางวัลใหญ่ การเข้าชิงรางวัลใหญ่พร้อมกันถึง2เวที แสดงให้เห็นถึงการยอมรับในวงกว้าง และความคาดหวังจากแฟนเพลงทั่วประเทศ ชื่อรางวัล ภาพรวมสถานการณ์ ความสำคัญหากได้รับรางวัล Thairath Awards 2025 มีคะแนนโหวตเบื้องต้นมาเป็นอันดับที่ 2 และแฟนคลับคาดหวังว่าจะติด 1 ใน 3 ของผู้ชนะ รอการประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 มกราคม 2569 สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการเพลงลูกทุ่งไทย และอาจเป็นศิลปินหญิงคนแรกของวงการที่ได้ขึ้นป้ายบิลบอร์ดณไทม์สแควร์นครนิวยอร์ก MCOT Thailand Top 2025 เป็นปีแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง และกำลังเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในคะแนนโหวตล่าสุด ท่ามกลางการแข่งขันที่เข้มข้นและสูสี โดยอันดับมีการผลัดกันขึ้นนำอยู่ตลอดเวลา และจะสิ้นสุดการโหวตในวันที่ 25 มกราคม 2569 อย่างไรก็ตาม อันดับคะแนนล่าสุดได้แสดงให้เห็นถึงพลังสนับสนุนของแฟนคลับต้นข้าวอย่างแข็งแกร่ง อันดับคะแนนล่าสุดของผู้เข้าชิง 5 ท่านคือ 1. C5 ต้นข้าวสุปรียา 2. C1 ไรบัณฑิต 3. C3 นันอนันต์ 4. C4 เมธิชา 5. C2 กราตองทุ่งเงิน การก้าวขึ้นมาเป็นศิลปินแถวหน้าและตัวเต็งรางวัลใหญ่ในเวลาอันรวดเร็วเช่นนี้ ย่อมทำให้หลายคนสงสัยว่า อะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้เธอเป็นที่รักและประสบความสำเร็จได้อย่างอัศจรรย์ เสน่ห์และเอกลักษณ์ กุญแจสู่หัวใจมหาชน แก่นแท้ที่หล่อหลอมปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียา คือคุณลักษณะเฉพาะตัวอันเป็นเอกลักษณ์ 3 ประการ ที่ผสานกันอย่างลงตัว จนสามารถครองใจแฟนเพลงได้อย่างน่าทึ่งทุกประเภท น้ำเสียง เธอมีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ โดดเด่น และเปี่ยมด้วยเสน่ห์ชวนหลงไหล ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญที่สามารถครองใจแฟนเพลงลูกทุ่งได้ทั้งในและต่างประเทศ การยอมรับ เธอได้รับความนิยมอย่างสูงในทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ โดยมีผู้เข้าชมผลงานจากทั่วโลกเป็นจำนวนมากในแต่ละวัน ซึ่งเป็นการยอมรับในวงกว้างที่ไร้พรมแดน พลังแฟนคลับ ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือ พลังรักของแฟนคลับที่มีต่อต้นข้าวมีมหาศาล ซึ่งเป็นแรงผลักดันและกำลังใจสำคัญที่ทำให้เธอก้าวเดินบนเส้นทางสายนี้ได้อย่างมั่นคง จากปรากฏการณ์ความนิยมสู่การยอมรับในเวทีระดับประเทศ และเสน่ห์เฉพาะตัวที่มัดใจแฟนเพลง เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้หลอมรวมเป็นบทพิสูจน์เส้นทางความสำเร็จของเธอ จากดาวรุ่งสู่เส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ เรื่องราวของต้นข้าวสุปรียา คือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยหรือความบังเอิญ แต่เกิดจากการผสมผสานที่ลงตัว ระหว่างความสามารถอันโดดเด่น เอกลักษณ์เฉพาะตัว และความพยายามที่ไม่หยุดยั้ง ปรากฏการณ์วัดแตก และคะแนนโหวตมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในเวทีรางวัลระดับประเทศ ล้วนเป็นภาพสะท้อนที่เชื่อมโยงกันของพลังแฟนคลับอันเหนียวแน่น ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญที่ขับเคลื่อนความสำเร็จทั้งหมดของเธอ อนาคตบนเส้นทางสายดนตรีของเธอนั้นสดใสอย่างมาก และมีโอกาสที่จะไม่ได้หยุดแค่ในประเทศไทย แต่อาจจะก้าวไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ และนำชื่อเสียงมาสู่วงการเพลงลูกทุ่งไทยในเวทีระดับโลกด้วย เส้นทางของต้นข้าวสุปรียาจึงเป็นมากกว่าเรื่องราวความสำเร็จของศิลปินคนหนึ่ง แต่เป็นแรงบันดาลใจที่ทรงพลังสำหรับคนรุ่นใหม่ทุกคนที่มุ่งมั่นจะเดินตามความฝันของตนเองให้สำเร็จ